ณะวิทยาการจัดการก็ได้จัดพิธีในการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ครับ ในวันนี้พิธีการจะเริ่มต้นด้วยท่านประธานในพิธีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพันธ์โชคอุดมชัยท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการ จะได้ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง และถวายเครื่องราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จากนั้นจะกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดี ต่อโดยพวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชาเป็นอันเสร็จพิธีครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพันธ์โชคอุดมชัย ท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จะได้ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง และถวายเครื่องราชสักการะ และกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
เกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพันธ์โชคอุดมชัย คณบดีคณะวิทยาการจัดการ พร้อมด้วยข้าราชการ อาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา ต่างมีความชื่นชมสมนัสเป็นล้นพ้น ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งในปีนี้ถือเป็นโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา ประสบนิกรทั้งปวง ต่างปลาบปลื้มปิติยินดีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์ พระเกียรติคุณเพิ่มพูน ขจร กระจายไปทั่วทุกสาธุนุทิศ เสด็จสถิตเป็นรัตนาลีของปวงประชาไทย ประสบนิกรทั้งปวงต่างประจักษ์แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม มหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีน้ำพระ ราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงอาทรห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์แม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพียงใด ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทก็ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน และทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยทั่วหน้ามิได้ทรงละอาย่อท้อต่อความยากลำบากน้ำเพื่อสงวนรักษาทรัพยากรป่าไม้ และสืบอายุขยายพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ที่นับวันจะสูญสิ้นไปจากประเทศไทย ทรงพระกรุณาก่อตั้งเป็นการสงวนรักษามรดกศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่า ในท้องถิ่นต่างๆของไทย พระราชกรณียกิจนานับประการที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะ บำเพ็ญเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญ เลื่องลือไกลในนาประเทศทั่วโลก พระมหากรุณาและพระเมตตาธรรมล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกรูปนาม ประสบนิกรทั่วทุกเขตคาม ต่างจงรักภักดีมิมีวันเสื่อมคลาย ในอภิลักขิตมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษาในปีนี้ ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยข้าทูลละอองพระธุลีพระบาททั้งปวง ที่มาชุมนุมพร้อมกันที่นี้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส แสดงความจงรักภักดี น้อมอัญเชิญพระคุณศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ธิราช เจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำริดสมพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงเป็นคู่พระบุญบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทุกทิศานุทิศ เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของข้าพระพุทธเจ้า และพสกนิกรชาวไทยทั้งปวง ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ขอองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
ครับสำหรับพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพันธ์โชคอุดมชัยขอขอบพระคุณบรรดาคณาจารย์